เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง เราอยู่ใน map จุดพักใจนะครับ แล้วก็ตัวละครแม่ใหญ่ที่ทุกคนต้องการใช่ไหมล่ะ ในเมื่อยอดไลค์มันถึงแล้วเนี่ย เราก็ทำตามสัญญานะครับ ก็รอบต่อไปคลิปนี้ผมขอสักประมาณ 1,500 ไลค์แล้วกันนะ เพราะว่ามีเวลาทำแม่ใหญ่น้อยลงไง แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแทน เอาละก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
พวกเอ็งอย่ามาตลกว่ะพี่หมีขาว
เฮ้ยเขาโรงเรียนเขาเปิดเทอมกันหรือยังเฮ้ย มาแมน ฉันเจอแม่ใหญ่ ผมว่าน่าจะมีคนรู้จักเยอะแน่เลยอ่ะ ตัวละครนี้มีคนรู้จักเยอะซะด้วยดิ คนดู อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิครับ อะไร มาขอลูบหัวหน่อย ทำอะไร อุ้ย นั่งด้วยรูปหัวเลยรูปหัวรูปอ่ะ ตัวไรนี่ หน้าตาอัปลักษณ์ จะเรียกว่าแมงสาบก็ไม่ใช่ ทำไมเขาไม่เปิดไมค์กันวะ ผมว่าได้ยินใครเปิดไมค์เลยเนี่ย เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยมานี่มา นี่มา น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ ทำไร อย่านะ อย่า เฮ้ย เฮ้ยทำไร ตบ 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 ขวดตก ยืนสู้เลย ทีนี้ก็ตัวเท่ากันแล้วไอ้นางลูบหัวเลย เฮ้ย อย่าแลบลิ้นดิแมวตกใจ ขอจับหน่อยดิอะทักทายเป็นรางวัล มันไม่เป็นก้อนนะคุณดู มันก้อนมันใหญ่แปลกๆ ยัดเสื้อเหรอ เออ ยัดเสื้อแหละ มันก็ทรงดีเกินอะ ยัดเสื้อใช่ไหม ฉันรู้ว่าอยู่ยัดเสื้อ เอางงอ่ะ ลูบหัวด้วยอะ แม่ใหญ่เวอร์ชันแรกๆฮะ แม่ใหญ่ชุดดำ เนี่ย แล้วก็แขนที่ทุกคนคุ้นเคย ถ้าอัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็อาจจะแต่งตัวในงบเบิ่มๆมาอะไรเบิ่มๆเบิ่มๆมาเบิ่มๆมาเบิ่มเบิ่มๆมาลูบหัวลูบหัว อันนี้ไม่ลูบหัวนะ นี่หู นี่นม พอใจยัง ลูบหัวอ่ะ เงียบๆเนาะ เซิร์ฟเวอร์เนาะ ไม่ค่อยมีคนเลย หรือผมเข้ามาเซิร์ฟผิดกันนะ Come on นี่เรียกทักทายเลยดิทักทาย
พี่
ไม่สามารถต่อ VR ได้
VR มันเชื่อมยังไง ไม่บอก
เอาเราเลยเปลี่ยนมา
อะไรกันนั่งเลยอ่ะนั่งด้วยอ่ะ
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
นี่รูปหัวนี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไง นี่นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
Oh my god โอ้
เฮ้ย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 
นี่สองมาตรฐานสองมาตรฐานโชว์เลย
ตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็ตัวอะไรไม่รู้สับประหลาด
โอ้ my god
สับประหลาดแต่แปลงร่างไม่ติดตัว โอ้จับหน้าด้วยโอ้ยจับหน้าด้วยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยบ่นอะไรวะ
ไปจับมันทำไม
หัวลูกหัว
อ๋อ ตรงนี้เขา
โอ้ไอตัวโคตรสูงอ่ะ โอ้นี่ก็ตัวเล็กจัง
เบิร์ดเลย
อยู่เหรอครับ
ขูดหาหวย
ถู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 
อันนี้คือเล่นไหนในไหนเนี่ยทำไมมันเป็นงี้วะ
เป็นไง
ไม่รู้
เฮ้ยตกหัวตายเปล่า
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
จนสองคน
เฮ้ย
ลองได้ด้วย
อะไรวะ
เอาไงว่ามาพี่เอาไงว่ามา
สวัสดี
ครับ
เดี๋ยวพี่เป็นตัวอะไรเนี่ย
เป็นตัวคน
อ๋อไอ้ที่พี่เป็นควาย
โอ้ยพี่อย่าสับเลยพี่โอ้ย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 
โอ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยพี่มันงเสียงมันดังว่ะ
เนี่ย พี่หาเห็ดกันหรือพี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยเขาทำอะไร
หานี่
ไม่รู้อ่ะผมเห็นเขานั่งนานแล้วอ่ะไม่รู้หาเห็ดหรือทำอะไร
มาลองแม่ขยายตัวบ้าง
นอนทำไม
แม่ใหญ่ นี่ VR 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 VR
โอ้ตัวปิ้นตัวปิ้น
ผมหน่อยครับ
เฮ้ย
อุ้ย เสียงสีสันเลย
คาบิบาร่าถึงกับฟิน
นั่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กิ้ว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 
แม่ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
พี่ตบไอ้ข้างล่างให้หน่อย พี่ตีไอ้ข้างล่างให้หน่อยเนี่ย ไอ้คนเนี้ย อุ้ย
ตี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  พอใจยัง
ไม่ข
ำขำด้วย
พี่อย่าเอากระโปรงมุด
โอ้
พี่มันอยู่ไหนพี่โอ้วัดตาฟักแม่ใหญ่
วัดอะพัก
มันพี่ของมัน
ดีนะแม่ใหญ่
โอ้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 
อยู่นิ่ง
แม่ใหญ่น่ากลัวจัดเลย ไปดูไอ้นี่อันนี้ VR อันนี้แม่ใหญ่
โอ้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 
อยู่นิ่ง
เอ้ย
ว้าวมุดกระโปรงแม่ใหญ่
รู้
โอ้ย
น่ารักอ่ะ
ถูเลย
ต้องดูเองแน่ๆเลย
VR ขั้นต่ำก็หมื่นกว่า
ไหวกันนะ
ใช่ครับน้อง
นี่ให้ดูหน่อยได้ไหม
หาเสาก่อนหาเสาก่อนตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย VR
มี
เนี่ย VR
เดี๋ยว
ให้ดูหน่อยได้ไหม
เต้นให้ดูมาเต้นให้ดูมา
เฮ้ย
ป่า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 เต้นโจแล้วแต่ยังเฮ้ย
แอบบ่อยมากเลยค่ะ
เอา work ได้ไหม
ทาวเวิร์ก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 ลองดูลองดู
เฮ้ยผมว่าผมทำได้หันหลังใส่เลย
ทาวเวิร์กไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ยงอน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 
หนังแล้วหนังแล้วอายเขา
อะไรลงเย็นดี
โอ้ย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 อย่าเกะอายโอ้ยโอ้ยอายยอมแล้วโอ้ยใช่ไหม ลูกเลย โอ้ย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 อายโดนเกะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้หายไปไหนอ่ะ
อิงโดนตีหัว
เลย ถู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 
ใช่เขารักเรา
เฮ้ยหันหัวแล้วกูยืนขึ้นเลย
ทำไมเดินสายก็ถึงอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยไม่เป็นไรฟังแมน
โอ้โคตรใหญ่
เอ้ยมา
เฮ้ยมึงไปทำอะไร
กูโดนนั่งทับกูโดนนั่งทับกูโดนนั่งทับบ้า อุ้ยทะลึ่งอ่ะทะลึ่ง
พี่ขวาให้หน่อยครับพี่ขวาเสื้อดำให้หน่อย
อ่ะ
พอใจอ่ะ
มีตาแม่
มึงล่าอีกแล้วเนี่ย
ของสี่
โอ้เฮี้ยจริงๆเลยมึง
กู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 
อ่ะรูปหัวบ้างอ่ะชอบอ๋อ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 
ตกใจตกใจ
ตบหัวมันดิพี่ตบหัวมันเลยตบแรงตบ
ระวังโดนเขา
ตบเลยตบเลย
ผมแหลม
เฮ้ยไม่ใช่ต่อยดิตบ
เอออย่าหักอย่าหัก
เฮ้ยไม่ใช่ต่อยผม ตบมัน
เฮ้ยอะไรวะ
ใส่หนาแม่งจัง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยี่เสียงก็ดังจัด
ไม่ของกระจกหรอก
กูจะฟ้องพ่อใครเสียงดังอ่ะฟ้องพ่อหมด
ด่ามึงยังด่ากูเลย
เขา
เหี้ยเนปาทูน่าวาย
เอาที่ไม่ได้เลยอีโมจินี้
เฮ้ยเฮ้ย
เขาได้ยินเสียงเองแล้วเนี่ยเองอยู่ใน
เฮ้ยใครเสียงดังวะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันใครเนี่ย
กูกูกู
เฮ้ยอย่านะอย่านะแคปฟ้องพ่อนะ ฟ้องพ่อนะ
ฟ้อง
ฟ้องพ่อนะ
ไม่เมื่อยหรอกครับ เห็นนั่งมานานแล้วยืนให้ดูหนะครับ
อ่ะยืนละอ่ะยืนให้อ่ะ
โอ้โห
What the hell
โอ้โห
อุ้ย
ใคร
แบบนี้จ้า
อุ้ยนั่งแล้ว
แถวนี้วะ
นี่รัดคอเลย
เฮ้ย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 
เนี่ย
อะไร
ขอใส่หนาแม่งจัง
เสียงดังเลยมีความสุขกันอยู่ในมึงเสียงดังเนี่ยพี่เป็นพี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็น
เพื่อนอยู่ในดิส
ผมเป็น
อ๋อแล้วเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอาเขาไปเซ็กกันสองคนแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ
ไททันไททันต่อยไททันต่อยแล้ว
เข้าใจ
พี่โน่ผมบ้างดิพี่พี่โน่ผมบ้างดิพี่
<laughs>
เย่เย่เย่เฮ้ย
เฮ้ย
เขาไม่ใช่คนไทยอ่ะ